ท่านนายอำเภอแม่อาย ท่านประธานที่เคารพกับผมนายประพันธ์ปัญญา ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นมือและชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสันต้นมือพร้อมทั้ง ราษฎรในเขตตำบลสันต้นมือและตำบลใกล้เคียง ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมหกรรมศูนย์การเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง หรืองานวันเกษตรและของดีตำบลสันต้นมือประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าในวันนี้ เนื่องในวโรกาสอันเป็นมิ่งมงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี ในวันที่เก้ามิถุนายนพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นมือร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสันต้นมือ ได้ร่วมกันจัดโครงการมหกรรมศูนย์การเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อร่วมฉลองพระเกียรติโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนเผยแพร่กิจกรรมของกลุ่มเกษตรในแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริ เพื่อให้บริการด้านวิชาการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหา ทางด้านการผลิตทางด้านการเกษตร และเสริมความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านต่างๆและเป็นการบูรณาการกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในงานวันเกษตรและของดีตำบลสันต้นมือ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีเกษตรกรจากหมู่บ้าน ในเขตตำบลสันต้นมือและตำบลใกล้เคียงมาร่วมงานประมาณห้าร้อยคน โดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมให้บริการวิชาการและความรู้ด้านพืชด้านปศุสัตว์ด้านประมง และด้านการผลิตน้ำหมักชีวภาพ การประกวดพืชผลทางการเกษตร และการออกหน่วยบริการอำเภอแม่อายยิ้มเคลื่อนที่ของส่วนราชการในอำเภอแม่อาย ในการจัดการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงส่วนราชการ ที่เกี่ยวข้องในเขตอำเภอแม่อายและ อำเภอใกล้เคียง บัดนี้ได้เวลาสมควรกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้ ให้โอวาทและข้อคิดเห็นแก่เกษตรกรผู้มาร่วมงาน และเปิดโครงการมหกรรมศูนย์การเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่างานวันเกษตรและของดีตำบลสันต้นมือประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นมือ ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลต้นมือ ท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้นมือท่านสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลต้นสันต้นมือ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้แทนหน่วยงานต่างๆทั้งพลเรือนตำรวจทหาร ตลอดจนท่านแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวตำบลสันต้นมือ และผู้มาร่วมงาน กิจกรรม มหกรรมศูนย์การเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของตำบลสันต้นมือในวันนี้ ครับกับผมต้อง ขอขอบคุณ ทางท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับตลอดจนท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ ให้เกียรติผมนะครับเชิญมาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมมหกรรมศูนย์การเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ของตำบลสันต้นมือในวันนี้นะครับจากการที่ท่าน นายกได้กล่าวมานะครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับว่ากิจกรรมนั้นนะครับเป็นกิจกรรมที่เรานะครับได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นเป็นไปตามแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มอบให้กับพวกเราเอาไว้นะครับเราในฐานะเป็นพี่น้องประชาชนคนไทยนั้นนะครับก็ได้นำน้อมนำแนวพระราชดำริมาดังกล่าวนะครับมาทำให้เป็นเรียกว่าให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญนะครับให้เป็นรูปธรรมที่แท้จริงสามารถ จับต้องได้มองเห็นได้นะครับว่าสิ่งที่พระองค์ท่านได้น้อมนำมานั้นนะครับได้ทำให้เราได้มีโอกาสนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะบ้านเมืองเรานั้นนะครับเราเป็นเมืองเกษตรกรรม นะครับบ้านเราเป็นเมืองเกษตรกรรมนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราก็ควรจะต้องรู้จักพอดีกับเรื่องของการทำทางด้านการเกษตร
ขออำนวยพรนะครับให้การจัดงาน
นะครับซึ่งการเกษตรนั้นก็มีในหลายๆรูป
มหกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของตำบลสันต้นมือนะครับจงประสบแต่ความสำเร็จนะครับตามวัตถุประสงค์ที่พวกเรา ได้ตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็ต้อง อำนวยอวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับสามารถที่จะนำพา ประเทศชาติหรือนำพาหมู่บ้านตำบลของเรานะครับให้เกิดความรักความสามัคคีมีความเจริญก้าวหน้าใน ทุกมิตินะครับ ครับกับผมขอเปิดโครงการมหกรรมศูนย์การเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลสันต้นมือประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บัดนี้ครับผม
โอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอแม่อายท่านลั่นของชัย กราบเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านครับร่วมพิธี ครับลั่นของชัยเป็นการ เปิดงาน ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับท่านนายอำเภอแม่อาย ท่านฉลวยพ่วงพระครับท่านนายอำเภอแม่อายประธานในพิธีในช่วงนี้ ตอนนี้ขอกราบเรียนเชิญ